ว่าธิดาหมาจูของเรานะครับ น้องอิง
ใจร้ายอ่ะค่ะ
เขาไปร่วมงานนี่เลยของทาง Sony Young Creative Season ไฟว์ ที่ร่วมกับ You Channel กับคอนเซปต์ปีนี้เก๋นะ
อืมอือหือ
Save Energy We Can
ใช่แล้วเรามีวัยรุ่นไทยที่สมัครเข้ามาเยอะแยะเลยแต่ว่า
ครับ
สี่สิบ คนเท่านั้นที่ได้ไปทำกิจกรรมเมื่อวานนี้เลยไปเรียนรู้วิธีการทำ
ใช่
stop motion และเราก็ได้ผู้ชนะแล้วตามไปดูบรรยากาศกัน
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวน้องอิงจะเป็นไก่ให้เรานะครับอ่ะเป็นไกด์ครับ
ไกด์ ไปตามไปท้องฟ้าจำลองกันค่ะ
อ่ะไปดูหน่อย นี่คือหน้างานนะครับ
นี่ ครับ
อันนี้ใครเจ๊
ทีมงาน
ทีมงานเหรอ
แล้วก็รับลงทะเบียนน้องแต่เช้าเลยนะคะ ก็มีผู้บริหารจากทางโซนี่นะคะ มาร่วมให้ข้อมูลแล้วก็ให้กำลังใจด้วย
ตะบูมกับตะเอียวเนี่ย
ค่ะ
อ่านะ
อ่าท่านผู้บริหารก็เปิดงานกัน
เปิดงานนี่เปิด
แล้วก็เหล่าวีเจก็ได้ไปเป็น buddy น้องๆไง
อ๋อเหรอ
เราก็จะมีแบ่งกันเป็นทีมๆนะคะ แล้วก็จะมีพี่ผู้เชี่ยวชาญในการทำ stop motion มาสอนน้องๆด้วยนะ
อ๋อเหรอ
นี่ทำอะไรกันอ่ะ
อ๋อ ก็คงเป็นท่ากลุ่มไง
อ๋อ
ท่ากลุ่ม ก็เป็นเรื่องของการแนะนำอ่ะฟัง
สวัสดีเยสและเจแนนนะคะ กับเพื่อนๆชาว Gossip News ค่ะ วันนี้นะคะเดินทางมาสู่ท้องฟ้าจำลองค่ะ กับงานนี้เลย Young Creative by Sony นะคะ Save Energy We Care เนี่ย วันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมสนุกๆ จากทาง Sony กันนะคะ แล้วก็เรียกว่าการทำ Stop Motion นั่นเอง
นี่
นี่คือต้องบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญนะฮะของทางโซนี่นะครับมาแนะนำเรื่องราวของการทำ stop motion
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะมีผลงานของน้องๆหลายๆคนนะฮะที่เราจะนำมา on air ในรายการเราด้วย
อืม น้องๆก็มีโอกาสได้ใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยของโซนี่
ครับ
ในการถ่ายภาพแล้วก็ในการตัดต่อแล้วก็มาเป็นผลงานของน้องๆจนคว้ารางวัลกันไปนะคะ
ถูกต้อง
อันดับที่หนึ่งค่ะ
ได้แก่
สีน้ำเงินครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
อ๋อตาอิงว่าแจ้
จ้า
จุดเด่นอยู่ที่ฟันเฉาะนี่แหละ
เราก็ทราบแล้วค่ะว่าใครนะคะได้เป็นผู้ชนะของวันนี้นะคะนั่นก็คือทีม We are ประหยัดเวอร์
ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่อย่างพวกเราเนี่ยเราอายุประมาณประมาณมัธยมกันเนี่ยได้มีความคิดสร้างสรรค์ได้มาแสดงออก แล้วก็ได้มาโชว์เพื่อนๆกันว่าเรามีความสามารถอะไร ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนๆมีโอกาสนะคะ เพื่อนๆลองมาดูค่ะ แล้วจะรู้ว่าสนุกมาก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
นี่
โอ้ย
ครับก็สำหรับในปีนี้นะครับกิจกรรม Young Creative by Sony นะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นปีที่ ห้า แล้ว มีวัตถุประสงค์นี้ก็คือต้องการที่จะให้เยาวชนนะครับได้เรียนรู้แล้วก็ได้มีความคิดสร้างสรรค์นะครับมีแรงบันดาลใจในการที่จะผลิตผลงานต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับสังคมแล้วก็ตัวเขาเองด้วย
จ้านะฮะก็เรียกว่าผลงานนะฮะรวมถึงเรื่องราวของงานที่เกิดขึ้นนะฮะคงจะมีนำมา on air